ចេញវីដេអូអឺចេញវីដេអូអឺមកសុំចិត្តបងបងមួយចំនួនខ្លះ។
นี่แหละครับท่านผู้ชม พี่ๆยังจำหนุ่มเขมรที่ใช้เท้าเตะรองเท้าแล้วมาเขี่ยเงินบาทไทยได้ไหมครับนะ หนุ่มเขมรคนนี้หลังจากที่ทำพฤติกรรมแบบนี้กับเพื่อนๆของเขาที่โรงงานนะครับ เป็นแก๊งเป็นกลุ่มเนาะ ใช้รองเท้าแล้วก็เตะรองเท้ามาเขี่ยใส่เงินบาทไทยนะครับ สุดท้ายเขาก็ต้องเดินไม่ได้ ขาทั้งสองข้างเดินไม่ได้ครับนะ นะครับ ตอนนี้ลำบากมากครับตอนนี้เนาะ เมียของเขานะครับ ออกมาไหว้สวยกราบสวยนะครับ ขอร้องบีบน้ำตานะครับ ขอให้เจ้าของแบรนด์สินค้าอยู่ในกัมพูชานะครับ เอาของมาให้เขาขายเนาะ เพราะว่าตอนนี้ไม่มีข้าวสารที่จะกรอกหม้อแล้ว ไม่มีข้าวสารกินแล้วนะครับ ผัวก็เดินไม่ได้นะครับ นี่แหละครับท่านผู้ชม บ่าวกีตาร์อยากจะบอกว่า สิ่งที่หนุ่มเขมรทำนะครับ มันไม่ได้ทำให้แต่ตัวเองเดือดร้อน มันไม่ได้ทำให้ตัวเองสูงส่ง มันทำให้ทั้งครอบครัวเดือดร้อน ไม่ว่าจะเป็นลูกเป็นเมียนะครับ ก็ได้รับผลกระทบกับสิ่งที่หนุ่มเขมรคนนี้ทำเนาะท่านผู้ชม ตอนทำไม่คิดนะครับนะ ตอนอยู่กับเพื่อนนี่เหิมเกริมนะครับ กล้าดียังไงเอาเงินไทยธนบัตรไทยมาวางไว้มาวางไว้บนพื้นแล้วก็เตะรองเท้ามาใส่นะครับ โดยที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่นั่นนะครับ สิ่งที่คนไทยรักและหวงแหนเคารพและบูชานะครับ แต่หนุ่มเขมรกับเพื่อนๆนะครับ เล่นไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงนะครับเนาะ ข่าวล่าสุดนี้บ่าวกีตาร์ได้เข้าไปดู เฟซบุ๊ก ของเพื่อนมันนะครับ ตอนนี้เลิกเอาเงินบาทไทยมาเล่นแล้วครับท่านผู้ชมเนาะ หลังจากที่เพื่อนสองคนสามคนของแก๊งนี้นะครับ ทยอยได้รับกรรมนะท่านผู้ชม คือตอนนี้เอา เอากระดาษเปล่า มาเล่นแล้วท่านผู้ชมตอนนี้เอากระดาษเปล่ามาเล่นแล้วเลิกเอาธนบัตรไทยเงินไทยมามาเล่นแล้วท่านผู้ชม ตอนนี้ใช้เพียงเจี้ยเปล่ากระดาษเปล่า นะครับ ล่าสุดนี้นะครับ กรรมตามสนองหนุ่มเขมรคนนี้เป็นผู้เริ่ม นะครับ เป็นผู้เริ่มก่อนนะ พาเพื่อนอยู่ในโรงงานเริ่มก่อนนะครับเริ่มทำพฤติกรรมแบบนี้ก่อนนะครับเอาเงินบาทไทยมาวางไว้แล้วก็ เตะรองเท้ามาเขี่ยใส่ นะครับ เขาก็เป็นคนรับกรรมเป็นคนแรกนะครับ เดินไม่ได้ทั้งสองเท้านะครับนอน นอนติดเตียงนอนให้เมียเลี้ยงเมียอุ้มขี้อุ้มเงี้ยว นะท่านผู้ชม เมียถึงขั้นเมียอุ้มไปฉี่อุ้มไปขี้เลยนะท่านผู้ชมเนาะแล้วทีนี้เมียออกมา ร้องไห้นะครับกราบ อินฟูเขมรทั้งหลายโปรดช่วยมาช่วยเหลือด้วยนะครับ ตอนนี้ไม่มี ข้าวสารที่จะกินแล้ว ไม่มีกับข้าวแล้วนะครับ วอนเจ้าของแบรนด์ในเขมรเอาของมาให้ ขายด้วยนะครับเพื่อประทังชีวิตเนาะ นี่แหละครับ บ่าวกีตาร์บอกแล้วอย่าเล่นกับระบบนะครับ เงินไทยธงชาติไทยศักดิ์สิทธิ์จริงนะมันจะทำให้ชีวิตตัวเองนี่ ล่มจม นะครับทำให้ชีวิตตัวเองไม่เจริญทำให้ครอบครัวตัวเองมีอันเป็นไป นะครับเนาะ <coughs> เห็นไหมครับบ่าวกีตาร์มาอัปเดตให้พี่ๆได้ดูกันนะครับว่าชีวิตของหนุ่มเขมรคนนี้นะครับตกที่นั่งละตกที่นั่งลำบากเพราะสิ่งที่ตัวเองก่อเพราะสิ่งที่ตัวเองทำนะครับเป็นไงครับทีนี้ จำไว้นะครับ เงินทุกบาททุกสตางค์มันมีค่ามันมีคุณค่า นะครับ เอาไว้ซื้อกินนะ ไม่นั้นก็เอาไว้เลี้ยงลูกเต้าลูกเมีย นะครับเอาไว้เลี้ยงครอบครัวแต่หนุ่มเขมรกลับเลือกที่จะมาเนรคุณทำพฤติกรรมแบบนี้ หวังให้ฮุนเซนมาเห็นหวังให้อินฟูทั้งหลายมาเห็น แล้วก็จะมาแจกเงินให้ นะครับเพื่อแสดงตนว่าตัวเองรักชาติคลั่งชาติแต่ทำลาย เงินประเทศอื่นทำลายเงินประเทศไทยนะครับ นะสร้างความเกลียดชังให้ คนทั่วโลกมองว่าหนุ่มเขมรคนนี้ไม่มีการศึกษา แต่เขาก็ได้รับนะท่านผู้ชมเขาก็ได้รับนะ รับเงินห้าสิบเรียวข้าวสารกระสอบหนึ่ง นะครับเนาะกาแฟ กาแฟแพ็คหนึ่งเนาะเจ้าหน้าที่เขมรเอา มาแจกบริจาคตอนที่เขาเดินไม่ได้แล้วเนาะนี่แหละครับ บ่าวกีต้าร์จะให้มาดูเมียของหนุ่มเขมรคนนี้ นะครับออกมาวิงวอนให้เจ้าของแบรนด์เอาของมาให้ขายเอาสินค้ามาให้ขายนะครับนะมารับชมคลิปหนุ่มเขมรกับเมียคนนี้เลยครับนะท่านผู้ชม
បងប្អូនមើលច្បាស់ណាបងប្អូននេះកុំឲ្យខ្ញុំចេះតែថាខ្ញុំត្អូញត្អែនេះបងប្អូនកអស់ហើយដាំតែមកពេលងាកហ្នឹងម្ដងទៀតគឺអស់ហើយនេះនេះបង
นี่แหละครับพี่ๆ พี่ๆคิดว่าน่าสงสารไหมครับ ทุกคนคิดว่ายังไงครับอยากจะสงสารเขาไหมครับ เนาะ ที่ไม่มีข้าวสารที่จะหุงที่ไม่มีข้าวสารที่จะกิน ถึงขั้นเมียต้องออกมาไหว้สวยกราบสวย ขอให้ เจ้าของแบรนด์ทั้งหลายเอาสินค้ามาให้เขาขายด้วย เพื่อเอาเงินมารักษาผัว มาซื้อข้าวสารกินนะครับ เนาะนี่แหละครับ สิ่งที่หนุ่มเขมรทำ ทำให้ทั้งครอบครัวเดือดร้อน แล้วตัวเองก็ยังเดินไม่ได้นะครับ คิดได้ยังไงเอาเงินบาทไทย ไปใช้ตีนเขี่ย ไปใช้รองเท้าเขี่ยใช้รองเท้าเหยียบนะครับ นะ มันคือบาปหนักกรรมหนักนะครับสมควรแล้วกับสิ่งที่ตัวเองได้รับ กับสิ่งที่ตัวเองก่อนะครับกรรมตามสนองเนาะ จะไปโทษใครก็ไม่ได้ต้องโทษที่ตัวเองนะครับเพราะว่าตัวเองเนี่ย ทำเอง เจ็บเอง นะครับ นะบ่าวกีต้าร์บอกเลยว่า ไม่ว่าจะเป็นชนชาติไหนไม่ว่าจะเป็นประเทศไหน เราต้องเคารพ ธงชาติเคารพเงินที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้นะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันมีคุณค่าของมัน มันมีเลือดเนื้อของบรรพบุรุษอยู่ นะครับนะ แรงนะครับศักดิ์สิทธิ์นะจะบอกให้หนุ่มเขมร นะ